มาถึงคิว Leica กันบ้างฮะ review กล้องญี่ปุ่นมาซะเยอะฮะ วันนี้ Leica มาแล้วนะ แบรนด์ที่ไม่รู้จักไม่ได้ฮะ แล้วก็ตระกูลของเขาฮะที่เรียกว่ามีชื่อเสียงที่สุดนั่นก็คือ Leica M นั่นเองฮะ วันนี้ Leica M สิบเอ็ด อยู่ตรงหน้าผมแล้วฮะ จะน่าซื้อหรือไม่ จะน่าเปลี่ยนจาก เอ็ม สิบ มาเป็น เอ็ม สิบเอ็ด หรือไม่ฮะ วันนี้ผมมัดรวมสิ่งที่ต้องรู้ก่อนจะซื้อมาให้ฟังแล้วครับ พูดถึง Leica ฮะ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินแบรนด์นี้ในมือถือหัวเว่ยหรืออะไรแบบนี้มาก่อนนะ แต่ว่าเฮ้ยคำว่า Leica จริงๆที่เขามีชื่อเสียงเนี่ยก็มีชื่อเสียงมาจากตระกูล M นี่แหละฮะ Leica M นะฮะ ตั้งแต่ เอ็ม หนึ่ง อะไรตั้งแต่ในสมัยอดีตมาเนี่ยจนมาเป็น เอ็ม หก ที่เป็นกล้องฟิล์มฮะ ก็คือหูโด่งดังมากนะ ก่อนจะมาเป็น เอ็ม แปด เอ็ม เก้า เอ็ม สองสี่ศูนย์ เอ็ม สิบ แล้วก็ปัจจุบันคือ เอ็ม สิบเอ็ด ฮะ เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆต้นปีเลยฮะ ตอนนี้เนี่ยเราได้ตัวเป็นๆมา review กันแล้วนะ ต้องบอกว่ากว่าจะ เอ็ม สิบ มาเป็น เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยเขาทิ้งห่างกันถึง ห้า ปีเลยนะ เอ็ม สิบ เนี่ยออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ฮะ ในขณะที่ เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยเพิ่งมาออกปี สองพันยี่สิบสอง ฮะ ทิ้งห่าง ห้า ปี แต่ว่า ช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมี เอ็ม สิบ พี เอ็ม สิบ อาร์ เอ็ม สิบ อะไรอย่างนี้ที่ออกมาขั้นกลางก่อนที่จะเป็น เอ็ม สิบเอ็ด ค่อนข้างเยอะฮะ แต่ว่าผมบอกเลยว่า เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยมีเรื่องใหม่ๆ แล้วก็เรื่องที่อัปเกรดขึ้นมาค่อนข้างเยอะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งฮะคือเรื่องความละเอียดของเขานั่นเองฮะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะ เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยปาไป หกสิบ ล้านพิกเซลฮะ ในขณะที่ เอ็ม สิบ อันเก่าเนี่ย ยี่สิบสี่ ล้านนะ และต้องบอกว่า เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยเป็นตัวแรกเลยฮะที่สามารถเลือกความละเอียดได้นะ ในที่นี้หมายความว่าคุณซื้อมาใช่ไหมมี หกสิบ ล้านฮะ สามารถปรับเปลี่ยนเป็น สามสิบหก ล้าน สิบแปด ล้านอะไรแบบนี้ได้ โดยที่ไม่ crop sensor ฮะ ก็คือใช้ full frame เลย แต่ว่าเขาจะเฉลี่ยนะ ใช้ความละเอียดเท่านั้นเท่านี้ได้อะไรแบบนี้ฮะ ในขณะที่ เอ็ม สิบ หลายคนถามว่าทำไม่ได้หรอ ต้องบอกว่าทำไม่ได้ฮะ เพราะว่า เอ็ม สิบ หรือว่า M ก่อนหน้านั้นเนี่ยจะเลือกความละเอียดมาให้คุณเลย เช่น ยี่สิบสี่ ล้านใน เอ็ม สิบ เนี่ย ถ้าคุณจะเลือกเป็น สิบสอง ล้านหรือ หก ล้านฮะ เขาจะ crop sensor ลงมานะ ก็คือเลือกใช้พื้นที่เซนเซอร์ฮะ จาก full frame เนี่ย คุณก็จะ crop ลงมาเหลือ สิบสอง ล้าน แล้วก็ถ้าเอา หก ล้านก็คือเป็นเล็กๆตรงกลางเลยอะไรแบบนี้ฮะ แต่ว่า เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยสามารถเลือกความละเอียดได้นะ เหมือนกล้องญี่ปุ่นเข้าไปทุกวันนะ ที่ทำให้เลือกความละเอียดได้ก็เพื่อ support เลนส์รุ่นใหม่ฮะที่กำลังแยกสูงๆนะหรือว่าเลนส์รุ่นเก่าๆฮะเลนส์ยุคฟิล์มที่เราเอามาใช้กับเมาส์ M อะไรแบบนี้ฮะความละเอียดของเลนส์เนี่ยไม่เยอะฮะแต่ว่าถ้าไปใช้ความละเอียดเซนเซอร์หกสิบล้านเนี่ยเลนส์มันจะดูแย่ไปเลยฮะภาพอาจจะไม่ดีนะแต่ว่าถ้าเราเลือกใช้ความละเอียดที่สิบแปดล้านแล้วไปใช้กับเลนส์รุ่นเก่าๆที่ความละเอียดกำลังแยกต่างๆเนี่ยมันไม่เยอะมากฮะมันก็จะพอดีกันนั่นเองครับข้อที่สองฮะเรื่องเล็กแต่ว่าสำคัญฮะจอ แอล ซี ดี ด้านหลังของเขาเนี่ยความละเอียดของเขาฮะตอนนี้ สองจุดสาม ล้านประมาณนี้ฮะในขณะที่ เอ็ม สิบ เนี่ยแค่ประมาณล้านเดียวเท่านั้นนะความละเอียดมากขึ้นนะแถมเป็น Fully Touch Screen แล้วฮะหมายความว่าคุณจะทัชเพื่อโฟกัสนะหรือว่าตอนดูจะเลื่อนจะขยายจะอะไรฮะสามารถทำได้แบบกล้องญี่ปุ่นแบบมือถือเลยครับตอนนี้ข้อที่สามฮะแบตเตอรี่เนี่ยพัฒนาขึ้นกว่า เอ็ม สิบ ค่อนข้างเยอะมากฮะ เอ็ม สิบ เนี่ยเขาเคลมว่าถ่ายได้แค่ สองร้อยสิบ ช็อตนะในขณะที่ เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยคือ เจ็ดร้อย ช็อตนะโอ้โหสามเท่าครึ่งอะไรแบบนี้กันไปเลยฮะแบตอึดขึ้นเยอะฮะถ่ายทั้งวันเนี่ยก็เอาอยู่ฮะและที่สำคัญคือช่องด้านล่างเนี่ยเขาทำมาเหมือน เอส แอล สอง พวกนี้แล้วฮะเหมือน Leica Q แล้วฮะก็คือกดตรงนี้เลยนะแล้วก็กดเข้าไปเพื่อดึงแบตออกมาแบบนี้ฮะก็คือสะดวกขึ้นเยอะเลยนะไม่ต้องถอดฝาด้านล่างออกมาฮะรวมถึงใครที่ใส่เคสนะส่วนใหญ่ซื้อ Leica M ไปก็ใส่เคสอยู่แล้วฮะตอนนี้แค่เปิดเว้าด้านล่างนะแล้วก็สามารถถอดเปลี่ยนแบตได้เลยฮะสะดวกขึ้นเยอะแล้วก็อึดขึ้นเยอะมากๆครับพูดถึงเรื่องน้ำหนักกันบ้างฮะ เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยถ้าดูตามสเปคแล้วเนี่ยมันเบากว่า เอ็ม สิบ อยู่ ยี่สิบ กรัมฮะหกร้อยสี่สิบ กับ หกร้อยหกสิบ นะต่างกัน ยี่สิบ กรัมนะก็ถือว่าแทบจะเท่ากันเลยอะไรแบบนี้ฮะแต่ว่ามันมีรายละเอียดนิดนึงนะสำหรับคนที่เล่น Leica นะอันนี้เนี่ยพิเศษนิดนึงฮะตรงที่มันมีสีเงินกับสีดำถูกไหมปกติเนี่ยก็จะทำจากทองเหลืองทั้งคู่ฮะแต่ เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยพิเศษเลยฮะเขาเปลี่ยนใหม่นะฮะผมไปสืบมาก็คือตัวที่เป็นสี silver หรือสีเงินเนี่ยเขาจะทำจากทองเหลืองนะในขณะที่ถ้าเป็นตัวสีดำตัวนี้ฮะเขาจะทำจากอลูมิเนียมแล้วฮะทำให้สีดำเนี่ยเบากว่าสีเงินอยู่ประมาณร้อยกรัมด้วยกันนะฮะแล้วก็เป็นอลูมิเนียมที่เบากว่าฮะแล้วก็ผิวสัมผัสเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะใครที่เคยคุ้นเคยกับรุ่นเก่าๆที่เป็นทองเหลืองมาฮะตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นอลูมิเนียมที่เบาลงแล้วนั่นเองฮะแต่ว่าสีดำกับสีเงินเนี่ยราคาเท่ากันนะสีดำของ เอ็ม สิบเอ็ด ฮะเขาเรียกว่า Black Chrome อลูมิเนียมนั่นเองฮะที่ทำจากอลูมิเนียมนะในขณะที่ตอนที่เป็น เอ็ม สิบ เนี่ยสีดำฮะเป็น Black Chrome เหมือนกันนะคือคือดำด้านแบบนี้ฮะแต่ว่าเขาทำจากทองเหลืองนะในขณะที่ตอนที่ย้อนไปเป็น เอ็ม เก้า ฮะถ้าเป็นสีดำเนี่ยก็จะเป็น Black Paint อะไรแบบนี้เลยฮะใครที่อยากได้ เอ็ม สิบเอ็ด Back Plane ฮะก็อาจจะต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะ เพื่อจะให้มันออกมาเป็นรุ่น Limited ที่เป็น Back Plane ออกมานั่นเองครับ ข้อที่ ห้า ฮะ Environment Sealing นั่นเองฮะก็คือเรื่องของการซีลต่างๆฮะ เอ็ม สิบเอ็ด เรียกว่าทำให้มันมีแล้วฮะแต่ถามว่าเฮ้ยมันดีเท่าพวกกล้องแบบว่า วัน ดี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ไหมพวกโหดๆไปลุยแบบว่าแสงเหนืออะไรพวกนี้ฮะ เอ็ม สิบเอ็ด เขาใช้คำว่า environment นะก็คือสิ่งแวดล้อมฮะทำได้ดีกว่า เอ็ม สิบ อยู่แล้วฮะ เอ็ม สิบ เนี่ยเขาไม่เคลมเลยนะว่ามีพวก sealing อะไรพวกนี้ฮะก็คือเปล่าๆเลยฮะไม่ไม่ได้มีซีลอะไรเลย แต่ เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยเรียกว่ามีแล้วฮะใครที่จะไปเจออากาศหนาว อากาศร้อนเวลาไปเที่ยวอะไรแบบนี้ฮะก็ส่วนนี้สามารถเอาไปได้เลยฮะเอาไปเที่ยวพกพาได้สะดวกขึ้นนั่นเองครับ มาดูในส่วนของคุณภาพของไฟล์ภาพกันบ้างฮะเริ่มที่ Color Depth ฮะหรือความลึกของสีปริมาณของสีฮะ เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยปาไป ยี่สิบหก บิตนะ ในขณะที่ เอ็ม สิบ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ บิตนะฮะ ก็ถือว่าอัปเดตเรื่องสีมานะ แล้วก็ในส่วนของ Dynamic Range ฮะ เอ็ม สิบ เนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ สิบสาม stop นะ ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ stop กว่าๆฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นฮะทั้งเรื่องสีแล้วก็ Dynamic Range นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาเคลมเลยก็คือเรื่องของ ไอ เอส โอ นั่นเองฮะ เอ็ม สิบ เนี่ยโอ้โหเซนเซอร์เก่าฮะแล้วก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะทีเดียวฮะเวลาที่เราเร่ง ไอ เอส โอ ตอนที่เราถ่ายกลางคืนเนี่ยโอ้โหเรียกว่าน้อยมาเพียบฮะแต่ว่า เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยเขาก็พัฒนาจุดนี้ให้ดีขึ้นนั่นเองครับ ข้อ เจ็ด ฮะที่เขาพัฒนาในส่วนของคุณภาพของภาพของไฟล์ภาพได้เนี่ยก็เนื่องจากเขาเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่หมดเลยฮะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น บี เอส ไอ ซี Mod แล้วฮะ Backside Illuminate ฮะ ก็คือเหมือนพวกกล้องญี่ปุ่นเลยนะ ที่เขาเอาสายไฟไปไว้ด้านล่างนะ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ต่อหนึ่งพิกเซลให้มากขึ้นนั่นเองฮะ พอเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ย น้อยน้อยสีดีขึ้นจัดการอะไรต่างๆได้ดีขึ้น เพราะว่าแสงเข้ามาเยอะนั่นเองฮะ เรียกว่ายกเครื่องเซ็นเซอร์เลยนะทำให้พื้นที่ของ เอ็ม สิบเอ็ด ตัวนี้ฮะต่อหนึ่งพิกเซลหรือว่า Photo Size เนี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหก เลยฮะ อันนี้เขาบอกว่าใหญ่ขึ้นกว่า เอ็ม สิบ ที่ความละเอียดน้อยกว่าด้วยซ้ำนะ อยู่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ เรียกว่าดีขึ้นเยอะมากๆครับ ข้อที่ แปด ฮะ เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยเพิ่มฟังก์ชันต่างๆที่เรียกว่าอาจจะเป็นทีเด็ดนะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไร้สาระหรือเปล่า แต่ว่าคนที่ใช้กล้องเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันให้มานะ ก็คือในส่วนของ Time Lapse ฮะ ตัว เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยถ่ายได้แล้วนะ ใครที่เป็นสาย Time Lapse ฮะ ไปตั้งนิ่งๆ แล้วก็ถ่ายภาพแบบจืดๆๆไป แล้วก็มาต่อกันอะไรแบบนี้ฮะ ตอนนี้ทำได้ด้วย Leica เอ็ม สิบเอ็ด แล้วฮะ หรือว่าจะเป็นอีกเมนูหนึ่งฮะที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดีเหมือนกันนะ ก็คือ Perspective Control ฮะ ใครที่ชอบถือกล้องเอียงนิดนึงอะไรแบบนี้ฮะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะ Auto Crop ให้แล้วก็ รักษาระดับน้ำนั่นเองฮะให้ตรงเป๊ะมากขึ้นนั่นเองครับ มาถึงข้อ เก้า วันแล้วฮะ ต้องบอกว่า Leica M สิบเอ็ด เนี่ยเขา built in memory ข้างในมาด้วยฮะ แล้วก็ใส่มาไม่น้อยนะ หกสิบสี่ กิกฮะ ใครที่อาจจะชาร์จแบตปุ๊บใส่กล้องเดินออกจากบ้านไปถ่ายรูปเลยฮะ โดยที่ลืมใส่เมมฮะ โอ้โห อันนี้เรียกว่าช่วยได้เยอะเลยฮะ ช่วยชีวิตได้เยอะเลยนะ หกสิบสี่ กิกฮะ หรือใครที่จะเป็นสายแบบฉันถ่ายยาวไปเลยฮะ หกสิบสี่ กิกเต็มเมื่อไหร่ ฉันค่อยเอาลงคอมหรือถ่ายลงฮาร์ดดิสก์อะไรแบบนี้ฮะ อันนี้ถือว่ามีประโยชน์กับคนที่ขี้เกียจใส่เมมถอดเมมหรือว่าพวกขี้ลืมเมมอะไรแบบนี้ครับ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วฮะ ข้อที่ สิบ นะ ในส่วนของวิดีโอฮะ ต้องบอกว่า Leica M สิบเอ็ด ไม่มีโหมดวิดีโอฮะ โอ้โห หลายคนบอกว่า เฮ้ย กล้องฉันซื้อตั้งหลายแสนทำไมไม่มีโหมดวิดีโอ ต้องบอกว่ามันเป็นปกติอยู่แล้วนะ ใน Leica M ฮะ เขาไม่มีโหมดวิดีโอตั้งแต่ เอ็ม สิบ อะไรแบบนี้แล้วฮะ มีครั้งสุดท้ายเนี่ยคือ เอ็ม สองสี่ศูนย์ นะ แต่ว่าวิดีโอเนี่ยมันไม่ work ฮะ แล้วก็ไม่ได้เป็นที่ตอบโจทย์อะไรแบบนี้ฮะ ใครที่อาจจะเป็นสายวิดีโออาจจะต้องไปดูส่วนของ Canon Nikon Sony Fuji อะไรแบบนี้ฮะ แต่ว่า M เนี่ยเขาเป็นสำหรับสายที่เดินออกไปแล้วก็ถ่ายภาพอะไรแบบนี้โดยเฉพาะฮะ Leica เนี่ยก็เลยตัดส่วนนี้ทิ้งนะ แล้วก็กลับมาทำในส่วนที่ตัวเองถนัดนั่นก็คือส่วนของภาพนิ่งนั่นเองครับ มาในส่วนสุดท้ายแล้วฮะ ก็คือส่วนของ Leica Visoflex ทู ที่ติดอยู่ด้านบนตรงนี้ฮะ หลายคนเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันติดอยู่แล้วฮะ ก็คือถอดออกมาได้นะ แล้วก็ออกมาเป็นตัว ทู ฮะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะ ใครที่อาจจะไม่ถนัดในการใช้ rangefinder ฮะ มองในนี้แล้วก็หมุน manual อะไรแบบนี้ฮะ ไม่ถนัดใช้จอนะ ชอบมองแบบดิจิตอลฮะ Visoflex ทู เนี่ย อันเก่าจะเป็นแบบกลมนะ อันนี้จะเป็นแบบเหลี่ยมฮะ ความละเอียดมากขึ้นฮะ ขนาดในการมองเข้าไปเนี่ยใหญ่ขึ้นสบายตาขึ้นนะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้ง เอ็ม สิบเอ็ด แล้วก็ เอ็ม สิบ ด้วยนั่นเองฮะ แต่ว่า เอ็ม สิบ เนี่ยหลายคนใส่ไปแล้วมันอาจจะ crop นิดนึงนะ ไม่เต็มเฟรมอะไรแบบนี้ก็รอ Leica Up Firmware ฮะ พอล่าสุดเนี่ย Up Firmware แล้ว เอ็ม สิบ ก็รู้สึกว่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือน เอ็ม สิบเอ็ด แล้วนั่นเองฮะ ตัวนี้ขายแยกนะ ไม่ได้อยู่ในเซตของ เอ็ม สิบเอ็ด ครับผม ถ้าใครไป search ดูสเปคคร่าวๆของ เอ็ม สิบเอ็ด นะ พอเทียบกับ เอ็ม สิบ เนี่ยมันจะดูตัวเลขห่างกันไม่ค่อยเยอะนะ แต่พออย่างที่ผมเจาะลงไป สิบ ข้อให้ฟังฮะ มันจะค่อนข้างอัปเกรดมาไกลเหมือนกันนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องเซ็นเซอร์ เรื่องฟังก์ชันอะไรต่างๆที่เป็นทีเด็ดเพิ่มเข้ามาของเขานะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ใครที่มี เอ็ม สิบ อยากจะเปลี่ยนเป็น เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ย FOTOFILE ก็รับ turn รับ trade อยู่แล้วฮะ ก็อาจจะเพิ่มเงินนิดหน่อยเพื่อให้ได้ เอ็ม สิบเอ็ด อะไรแบบนี้ แล้วตอนนี้ก็มีของ available แล้วฮะ ไม่ต้องรอคิวอะไรอย่างนี้กันด้วยฮะ และถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ